สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบียร์ก็จะพาทุกคนมากิน หมูสามชั้นพันเห็ดเข็มทองย่างนะคะ วันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนั้นผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเสียงหายค่ะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้พากย์เอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาม สามชั้นพันเห็ดเข็มทอง โรยงาโรยบักพริก ราดน้ำจิ้มแซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมากันสามคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากันสามคน น้องจาเบียร์แล้วก็หนุ่ยค่ะพี่น้อง น้องจาเลิกโรงเรียนมาพอดี ตอนแรกนะชวนเพิ่น เอ่อ ถามว่าหนูกินคลิปกับป้าไหม น้องจาบ่กิน น้องจากินมาแล้วอิ่มเพิ่นว่า บัดย่างเข้า บัดย่างเข้าบ้าน ย่างล่วงเข้าไปในครัว ลุงเพิ่นกำลังย่างสามชั้นอยู่ อุ๊ย อยากกิน ว่าซั้น <laughs> ก็เลยได้นั่งกินนำกันค่ะสามคน เพราะว่าของโปรดเพิ่นนะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมันก็เป็นของโปรดเบียร์คือกันค่ะ สามชั้นย่างกรอบๆนะคะ พันเห็ดเข็มทองกรุบๆค่ะพี่น้องค่ะ ราดน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ โรยงาเข้าไปให้มันหอมๆ ซอยบักพริก ใส่ลงไปให้มีความเผ็ดจัดจ้านค่ะพี่น้องค่ะ อยากจะบอกว่าแซ่บแรงค่ะ กินคำบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง สามชั้นกินกับสลัดเข้ากันมากเลยนะคะ เข้ากันหลายค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์มัก บ่ว่าสิเป็นหมูกรอบ ถ้าเป็นเมนูหมูกรอบ อ่า สามชั้นย่าง เนื้อย่าง อิหยังจั่งซี้ค่ะ เบียร์มักกินกับผักสลัดค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก พู้นน่ะ ห่อผักเด้ค่ะพี่น้อง ปก ปกติบ่ได้กินแบบนี้ค่ะ บ่ค่อยได้ห่อ ปกติสิกินกับแล้วก็เอาผักยัดตามนะคะ แต่ว่าเห็นคนเกาหลีเพิ่นกินกันหลาย ก็เลยอะ ลองดู <laughs> พู้นน่ะ หนุ่ยก็ว่าแม่นคำตาสวด เพิ่น อั่น เฮ็ดก้อใหญ่ใหญ่ของเพิ่นนะค่ะ คำใหญ่ใหญ่แล้วเพิ่นเอาไปวางไว้ฝั่งเพิ่นเดะพี่น้อง ตอนก็สิใหญ่แหน่นะคะ ของเบียร์ก็สิคำพอดีพอดีจ้า เมนู พากย์ไปนำ เบิ่งไปนำก็ยังน้ำลายแตกค่ะพี่น้องคะ มันอร่อยมาก เห็ดเข็มทองมันก็จะออกกรุบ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 ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่เบียร์มักแรงค่ะ กับน้องจา มักหลาย พู้นน่ะหลานสาว <laughs> ญ้องลุงดีดีดอก บ่แม่นลุงเฮ็ดอิหยังนี่ก็ญ้องว่าซั้น สิคือกันค่ะ อ่า พ่อเบียร์เลามักเว้าว่า อย่าไปหาติคนถ้าบ่ได้เฮ็ดกินเอง อย่าไปติเขา อย่าไปติเพิ่นถ้าเจ้าของบ่ได้เฮ็ด ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้กินอย่าไปติเพิ่นว่าซั้น มันเสียกำลังใจพู้นเดะ พ่อเบียร์บอก <laughs> แต่ว่า แต่ว่าถ้าสมมุติเฮ็ดขายจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เราก็ต้องมีการบอกว่า เออ รสชาติ ไอ้ อาจจะแบบเค็มไปนะ หวานไปนะ ถ้ามันบ่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราเฮ็ดขายให้ลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าเรากินเอง ส่วนมากเราจะค่อนข้างที่จะถนอมน้ำใจกันนะคะพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดออกให้ลูกค้ากินบ่ได้เดะ นิดหน่อยก็บ่ได้ <laughs> ต้องติค่ะ ถ้าไม่ติไม่ได้เนาะค่ะ ทุกอย่าง อ่า เวลาพวกเบียร์เฮ็ดอาหารออกมาให้ลูกค้ากินจั่งซี้ค่ะ ยามขายของ หนุ่ยจะเป็นคนชิมอาหารทุกจาน ทุกการผัดเลย จะ ไม่ว่าจะผัดจะต้มอะไรต้องชิมก่อน ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า เพราะว่าบะ ไอ้ เว้าซื่อซื่อบางเทื่อแบบว่าถึงสิเป็นสูตร บางเทื่อมันก็พลาดกันได้เนาะค่ะพี่น้องคะ อะ เว้าแล้วก็กลับมากับสามชั้นกับ อ่า เห็ดเข็มทองของเบียร์ก่อน <laughs> น้ำจิ้มนี่ราดแบบท่วมท่วมแบบจุกจุกเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันก็แซ่บกับน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินเปล่าเปล่ามันก็บ่ได้แซ่บปานใดดอกค่ะ พวกปิ้งย่างนี่ อร่อยเพราะน้ำจิ้ม ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อย่างชาบู ถ้าน้ำจิ้มไม่เด็ดไม่อร่อย ก็มันก็ไม่มีผลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันไม่เหมือนพวก อ่า แซลมอนเดะ ขนาดแซลมอนบางทีเราก็ยังแบบจิ้มวาซาบิหรือว่าโชยุเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มต้องเด็ดต้องแซ่บเนาะค่ะ เพราะว่าอาหารมันค่อนข้างจืด เพราะว่าอาหารไม่ได้ปรุงเนาะค่ะ สามชั้นเราก็ไม่ได้ปรุง เห็ดเข็มทองเราก็ไม่ได้ปรุง แล้วก็เป็นเห็ดเข็มทองสดๆเลย แล้วเราก็เอาหมูสามชั้นมาพัน แล้วก็เอามาย่างย่างย่างให้มันแบบสุกๆ แต่ไม่ได้ถึงกับกรอบกรอบมากนะคะ เพราะว่าไอ้ย้านมันเห็ดเข็มทองมันไหม้อะค่ะ ย้านมันดำมันบ่เป็นตากินเนาะค่ะ อยากให้มันมีความกรอบของเห็ดเข็มทอง ตอนนี้เราก็นั่งกินอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะพี่น้อง ก็สิมีร่มของบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าข้างหลังก็สิ อ่า แดดจักหน่อย แดดมื้อนี้ก็สิเป็นแดดแดดปดๆจักหน่อย มีลมแหน่หน่อยหนึ่ง บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ บรรยากาศดีพู้นน่ะ คราวเดียวค่ะผักสิเบิดแล้ว คลิปนี้เป็นอะไรที่กินผักได้เยอะมาก เพราะว่าหมูสามชั้นกินกับผักมันจะไม่เลี่ยน มันตัดกันดีค่ะ อร่อย บรรยากาศหน้าบ้านก็จะดีมากค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าแฮ่งยามมื้อแลงจะแฮ่งสิดีแรง เพราะ เพราะว่าตอนเย็นน่ะ คืออากาศมันเย็นมันโล่ง ก็จะมีลมอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถนั่งหน้าบ้านทำกับข้าวอะไรอย่างงี้กินกัน นั่งกินข้าวกินอะไรกันได้ แต่ส่วนมากหนุ่ยจะชอบพาลูกเล่นบอล เตะบอล ปั่นจักรยานอยู่หน้าบ้านค่ะ น้องจาก็สิพาน้อง พาวายุออกมาย่างเล่น เพิ่นมักแอ่วเอื้อยออกมาเล่นข้างหน้าบ้านค่ะ น้องจาช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้เห็นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสำบาย เอฟ ซี ก็ถามหาหลายอยู่ น้องจาไปไหน น้องจาก็บ่สำบายค่ะ เจ็บท้อง ช่วงนี้ก็กินอาหารอ่อนๆ มื้อก่อนพวกเบียร์กินขาหมูทอดกรอบน้ำลายแตกสวดๆเลย อยากกิน อยากกินว่าซั้น ก็กินบ่ได้ค่ะ ยังกินบ่ได้ ให้กิน อ่า ข้าวผัด ข้าวต้มไปจั่งซี้ก่อน <laughs> ลิโตนหลานอยู่ <laughs> อยากเซาไวไว แต่ว่าเพิ่นก็เซาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยัง อ่า ให้มันหายดีให้สนิทก่อนเนาะค่ะ จั่งกลับมากิน เพราะว่าน้องจาเพิ่นมักกินตำบักหุ่ง <laughs> แล้วตำบักหุ่งหนุ่ยน่ะรสจัดไงค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่เผ็ด ถ้าบ่จัดมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็รักษาตัวน้องจา อันนี้ก็สิเป็นคลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปก่อนน้องไม่สบายเนาะค่ะ อันคลิปมันมีปัญหาเบียร์ก็เลย โอ้ยเสียดายคลิปเบียร์ก็เลยเอามานั่งพากย์เองนะคะพี่น้องคะ พากย์เองไปเลย ก็เลยเออ ก็เลยใส่เสียงเจ้าของพากย์ค่ะพี่น้อง บ๊าย มีแต่คนกินคำใหญ่ๆพู้นนะ <laughs> แซ่บหลาย น้องจานะกินไปก็จ่มไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฟินแฮงป้าเบียร์เพิ่นว่า ฟินแฮงมันคือของโปรดน้องจากับป้าเบียร์เลยเพิ่นว่า โอ้ยหลานสาว พอได้แยงค่ะพี่น้องค่ะ หลานสาวเบียร์มีหลานสาวหมดเลย น้องก็ได้ลูกลูกสาวกันหมดเลย อันนี้น้องจานี่เป็นลูกของน้องหนุ่ยนะคะ หนุ่ยมีน้องสาวอยู่คนเดียว ก็มีลูกก็คือน้องจา น้องจานี่เบียร์อันเห็นมาตั้งแต่น้อยๆค่ะ ตั้งแต่ขวบกว่า เพราะว่าเบียร์คบกับหนุ่ยอันแต่น้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง น้องจาก็ขวบกว่า <laughs> ว้าย ลองกินแบบเกาหลีค่ะ เฮียจ่อย <laughs> โอ้ย บ่หลมปาก อยากกินแบบเกาหลี ปากก็ใหญ่อยู่แต่ว่าเรากินบ่เป็นค่ะพี่น้องคะ ตอนยัดใส่น่ะมันยัดใส่อั่น ยัดใส่บ่เป็นแหมค่ะ อ่ะ หนุ่ยลองบัดนี้ <laughs> เออ หนุ่ยพอได้อยู่ เออ แสดงว่ากินเกา อาหารเกาหลีได้เดะนี่ <laughs> เบียร์ตี้เหี่ยย่อยอยู่ เอาน้องจาบัดนี้ อยากเฮ็ดคือลุงคือป้า เอา เอา ยัดเข้าไป <laughs> พอได้ม่วนค่ะพี่น้องคะ พอได้ม่วนค่ะ อยู่กับลูกกับหลาน อันนี้ก็หลานสาวคนใหญ่ เห็นตั้งแต่น้อยน้อย แต่น้อยน้อยน่ะก็เว้าเป็นเป็นค่ะพี่น้องคะ ป้าเบียร์จ๋า พู้นเดะ อ่า ยามเบียร์สิลงมาเที่ยวบ้านหนุ่ยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิ บางเทื่อเพิ่นก็สิให้แม่เพิ่นโทรหาเบียร์นะคะ แต่น้อยน้อย ตอนเพิ่นอายุประมาณสามขวบ สามขวบสี่ขวบกำลังเว้าเป็นค่ะ โทรหาป้า ป้าเบียร์จ๋า ป้าเบียร์สิลงมาหาน้องจามื้อใด หั้นเดะพี่น้อง ก็เลยว่าเดี๋ยวป้าลงไปหา เพิ่นก็เลยว่า อั่น น้องจาอยากได้ตุ๊กตา ป้าเบียร์ซื้อตุ๊กตามาให้น้องจาแหน่ เพิ่นว่า <laughs> หลานสาวค่ะ อ้อนเป็นเป็นแต่น้อยน้อยนะ ก็ยามลง ลงมายามใดก็สิได้ตุ๊กตาค่ะมาฝากเพิ่น ตุ๊กตาบาร์บี้บ่ ตุ๊กตาบาร์บี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่มีชุด มีเปลี่ยนชุด อ่า มีกระจก มีนั่นมีนี่นะคะ ของเด็กน้อย ก็สิได้ ได้มาฝากเพิ่นอยู่กรุงเทพ <laughs> จนใหญ่เป็นสาวแล้วค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ สิบเจ็ดปีละ คราวเดียวปีหน้าก็สิจบ ม. หก ละ ปีหน้าก็อยู่ ม. หก แล้วเนาะ คราวเดียวพี่น้องคะ แล้วก็คราวเดียวเบิดนำค่ะพี่น้อง <laughs> จนเว้าเพลินเนาะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้นะ เบียร์ว่าโอ๊ย เบียร์คือเผ็ดแท้ เผ็ดบ่ หนุ่ยก็น้ำตาแตก พวกเบียร์น่ะเผ็ดกัน น้องจาว่า น้องจาบ่เผ็ดเลยว่าซั้น <laughs> บ่เผ็ดอยู่ผู้เดียว ยาม อั่น ป้ากับลุงว่า โอ๊ย ตำบักหุ่งบ่เผ็ดเลย เพิ่นละว่า โอ๊ย น้องจาเผ็ด ปากโปเบิด น้ำตาแตก เพิ่นว่า <laughs> ผลัดกันค่ะ ลุงกับป้าเผ็ดเพิ่นบ่เผ็ด บัด อั่น บัดเพิ่นเผ็ดลุงกับป้าบ่เผ็ดค่ะ <laughs> เบิดเกลี้ยงถาดค่ะพี่น้อง ผักก็บ่เหลือค่ะ แซ่บกันหลาย มักหลาย แต่น้องจานี่สู้ตายค่ะ โอ๊ย พู้นน่ะ เขี่ยพริกต้อมต้อมอีก โอ๊ย บ่เผ็ดพู้นน่ะ เพิ่นว่าบ่เผ็ดเพิ่นว่า <laughs> ป้าละนั่งงึด โอ้ อิ อิหยังบ่เผ็ดว่าซั้น ลุงก็จนได้ อั่น เช็ดน้ำตา น้ำตาลุงก็จนแตก <laughs> หนุ่ยน้ำตาแตกค่ะพี่น้องคะ เผ็ดหลาย <laughs> เอา อีกคำหนึ่ง คำสุดท้าย คำใหญ่ใหญ่เลย มักหลายของโปรดเพิ่น เอา กินลูก <laughs> มักหลายพู้นน่ะ ตุ้ยทั้งน้ำจิ้ม ตุ้ยทั้งพริก <laughs> อ่ำ น้ำลายแตกนำค่ะพี่น้องคะ พากย์ไปก็กลืนน้ำลายไปค่ะ สงสัยสิได้จัดอีกอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกิน ซำพอดอก บางเทื่อเบียร์น่ะ ดึกดึกเบียร์ก็ว่า โอ๊ย เปิดเห็นคลิปคนกินสมัยยังบ่ได้เป็น น้ำลายแตกเลยค่ะพี่น้องคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้เบียร์ก็กราบขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ